ธรรมะนั้นมันกินเข้าไปถึงหัวใจเราได้จริงๆ บางคนบอกว่าไปนั่งปฏิบัติธรรมกรรมฐานในสถานที่ที่เงียบสงบ อันนั้นก็ได้ แต่ถ้าในบางกรณี ที่เราไม่ได้มีเวลาเพียงพอที่จะไปนั่งปฏิบัติธรรมกรรมฐานในสถานที่สงบ แต่ว่าเรากำลังมีชีวิตจริงอยู่บนความวุ่นวายของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการงานครอบครัว และเพื่อนฝูงสังคม แต่เราอยากจะทำจิตใจเราให้สงบและมีสมาธิ วิธีทำง่ายๆ เพียงแค่1 นาที เราก็จะสามารถดับความวุ่นวายนั้นได้ ให้เรามีสติและมีสมาธิมากที่สุด อันนี้คือหลักการที่ถูกต้อง และเป็นความจริงที่สามารถพิสูจน์ทำกันได้เลยทุกคน และมันจะช่วยทำให้เรา มีสติได้จริงๆ ลองทำได้เลยค่ะ เรื่องนี้มันสามารถพิสูจน์ได้ ไม่ใช่เรื่องโกหก แต่เป็นเรื่องจริงทั้งหมด เราต้องรวบรวมสติ นั่นคือรวบรวมความคิด ระงับอารมณ์ที่กำลังเดือดพล่าน ที่กำลังวุ่นวาย ที่กำลังร้อนรุ่ม ระงับความรู้สึกที่กำลังเดือดพล่าน ที่กำลังน้อยใจ ที่กำลังเสียอกเสียใจ ที่กำลังคับแค้นอยู่ในใจ ระงับอารมณ์ ระงับความรู้สึกให้ได้ด้วยความคิด สิ่งนี้แหละคือ <coughs> ที่จะสามารถเอาชนะ ความวุ่นวายได้ ที่เรียกว่าทำสมาธิให้ได้สมาธิจริงๆ การที่เราจะมีสมาธิ เราต้อง ควบคุมอารมณ์ได้ ควบคุมความรู้สึกได้ ด้วยความคิดที่เรียกว่าปัญญา อันนี้คือหลักของธรรมะจริงๆ พระพุทธองค์ท่านสอนไว้แบบนี้จริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ มันจะสามารถดับทุกขเวทนาให้เราได้ ภายใน1 นาทีเท่านั้นเอง ความคิดคือตัวสำคัญหลัก อารมณ์และความรู้สึก ก็คือองค์ประกอบหลัก ที่จะทำให้เราดับทุกข์ได้หรือดับทุกข์ไม่ได้ ไม่ใช่สถานที่ที่สงบ แต่ถ้าเราไปอยู่ในสถานที่ที่สงบ แต่เราอาจที่จะดับอารมณ์ได้ ดับความคิดได้ ดับความรู้สึกได้ เราก็เสียค่าน้ำมันรถไปฟรีๆ เราก็เสียเวลาไปฟรีๆ เราอยู่บ้าน เราวุ่นวาย สู้เราสงบจิตใจที่บ้าน เวลาที่มันกำลังวุ่นวาย นี่แหละ คือธรรมะที่ถูกต้อง คือการ ระงับอารมณ์ให้ได้ สิ่งนี้แหละคือสมาธิที่ถูกต้อง